อย่างลั่น ชมพู่เผยเพลงกล่อมน้องแอบิเกล พีคจนปาน ธนพรบอกเป็นห่วงหลาน อย่างฮา ชมพู่ อารยาเผยเพลงที่ป้าเจี๊ยบใช้เปิดกล่อมน้องแอบิเกล เสียตัวอย่าเสียใจ ทำปาน ธนพรบอกเป็นห่วงหลานขึ้นมาทันที เรียกว่าพีคจนคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เมื่อล่าสุด 11 มิถุนายน 2566 ในรายการสามแซ่บ ซึ่งเป็นตอนรวมนักร้องตัวแม่มาเป็นแขกรับเชิญ และมีปาน ธนพรมาร่วมด้วย และชมพู่ อารยาพิธีกรของรายการ ได้บอกว่ามีเพลงของคาราบาวปาน เพลงหนึ่งที่พี่เลี้ยงใช้เปิดกล่อมน้องแอบิเกลลูกสาวคนเล็ก โดยในช่วงหนึ่ง สาวชมพู่ได้พูดขึ้นมาว่า มีเพลงของคาราบาวปานเพลงหนึ่ง ที่ป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กชอบเปิดตอนเลี้ยงน้อง ซึ่งก็คือเพลงเสียตัวอย่าเสียใจ พร้อมกับโชว์ร้องเพลงนี้ไปหนึ่งท่อน เล่นเอาฮากันทั้งรายการ ส่วนทางด้านปานก็ถึงกับเหวอ เพราะเนื้อเพลงนั้นสู้ชีวิตและสอนหญิงสุดๆ พร้อมถามว่านี่เพลงกล่อมลูกเหรอเนี่ย ตายแล้วเกลจะโตมาเป็นเด็กยังไงเนี่ย เป็นห่วงหลานขึ้นมาทันทีเลยอะ ขณะที่แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบอาทิ โอ้ยป้าเจี๊ยบ ชอบชอบชอบ เอ็นดูหนูเกล แม่เกลยังไม่ถึง2 ขวบจะรู้เรื่องไหมอะ โอ้ยแม่ชมคนสวย แม่ ทำไมนับวันแม่ยิ่งสวยยิ่งน่ารัก โถน้องเกล สู้ชีวิตแต่เด็กเลยลูก